กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 รายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพค่ะในช่วงนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เราจะมาพูดกันถึงรายละเอียดของการนวดแล้วก็การสปาค่ะ และผู้เชี่ยวชาญของเรานั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ คุณธันยวัลย์ สุนทรนนท์หัวหน้าศูนย์นครธนการแพทย์แผนไทยและจีนค่ะ สวัสดีค
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะสวัส่ดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราคุยกันแบบว่าเรื่องที่ทุกคนคุณทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายติด
ค่ะ
อยากรู้แล้วด้วยอืม
เรื่องสปาเรื่องนวด
อืมค่ะ
ต้องขออนุญาตเรียนถามขออนุญาตเรียกพี่ตู่นะคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
การสปาผิวเนี่ยถือเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งในการดูแลผิวพรรณหรือความสวยความงามไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสปาเนี่ยเราถือว่าเป็นศาสตร์หนึ่งในการดูแลสุขภาพอย่างที่สุดนะคะ เพราะ
อืม
อืม
จริงๆคำว่าสปาเนี่ยก็คือ Salus per Aqua ก็คือ Health through water การดูแลสุขภาพผ่านน้ำ
อืม โอ้โ
ใช่
อ๋อ
ห
ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคำว่าสปาที่เราได้ยินกันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้หมายถึงแค่การนวดหรือการขัดผิวอย่างเดียว
ค่ะ อืมค่ะ
อ้าว
คำว่าสปามันจะต้องประกอบด้วยการอบอาบแช่ขัดพอกนวด
โอ้โห
ค่ะ
โอ้ยอยากทำอะไรนะ
ใช่ค่ะ
อบ
อบ
อบอาบ
อาบแช่
อาบแช่
แช่ขัด
ขัดพอก
ขัดพอกนวด
พอกนวดใช่ค่ะ
นวด
เพราะว่าคำว่าสปาอย่างที่บอกว่าสปาตัว S ก็คือ Salus ตัว P คือ per ตัว
เอะ
A ก็คือ
ค่ะ
Aqua Salus per Aqua ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษคือ
ค่ะ
Health through water ก็คือการดูแลสุขภาพ
อื
โอ้โ
ผ่านน้ำดัง
ม
ห
นั้นเนี่ยในการดูแลสุขภาพเนี่ยจะต้องมีน้ำเข้ามาเป็นส่วนประกอบทุกๆอย่างนะคะ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะอย่างที่เราเริ่มจากการที่อบใช่ไหมคะอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
อบไอน้ำอย่างเงี้ยค่ะหรือ
อืม
อา
ว่าอบซาวน่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของสปาเราจะเน้นในเรื่องของการอบไอน้ำมากกว่านะคะเพราะว่าอบไอ
อื ม
อืม
น้ำเนี่ยมันเป็นการทำ เป็นการอบผิวอย่างนุ่มนวลนะคะ
โอ้โห
อา
เวลาที่เราอบไปเนี่ยมันมีตัวสมุนไพรออกมาสรรพคุณของตัวยาสมุนไพรก็ออกมาตามฝอยละอองน้ำที่เราอบ
ค่ะ
อ
อืม
และที่สำ
ค่ะ
ื
คัญคือเหงื่อของเราเนี่ยออกมาด้วย
ม อา
ซึ่งเหงื่อของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสกปรกธรรมดานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เหงื่อเนี่ยมันเป็นที่ตัวเก็บของ toxin ของเสียไม่ว่าสารอาหารที่เราเกิดจากการรับประทานเข้าไป
อืม อ
อืม
สูดลืมหายใจเข้าไปหรือ
ม
ค่ะ
สารเคมีทุกอย่างที่เราสูดลมหายใจเข้าไปทุกๆวันเนี่ยนะคะ
อืม
อืม
มันอยู่ในร่างกายของเราเมื่อมันออกขับออกมาจากเหงื่อเนี่ยของเสีย toxin อย่างนั้นอ่ะมันออกมาจากด้วยดัง
ออกมาหมด
อืม
นั้นหลังจากการอบทุกครั้งเราจะรู้สึกว่าเรารู้สึกสะอาดสบายเหมือนไ
อืม ตัวเบา
อืม
ด้ออกกำลังเพราะเวลาเราออกกำลังเหงื่อเราออกเพราะอย่าง
อา
เราอาจจะนึกว่าเหงื่อมันก็คือแค่เหงื่อจริงเหงื่อมันไม่ใช่แค่ความเค็มมันคือ pollution มันคือของเสีย
อืม ค่ะ
มัน
สาร
โอ้โ
คือสิ่งที่แบบของ
พิษทุกๆอย่าง
ฮขับออกมาเน
ไม่ดีที่ขับออก
ใช่ค่ะ
าะอืม
มา
ในเราควรได้รับการอบเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง
โอ้อาทิตย์ละครั้งได้เลยเห
อุ๊ยตายแล้ว
ใช่ค่ะใช่
รอคะ อ๋อเดี๋ยว
สำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ
อ๋
อ๋อเป็นอย่างงั้น
อาทิตย์ละครั้งถึง
อเดี๋ยวก่อนหน้าที่เรา
ไปค่ะ
จะดี
จะลงลึกว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงต้องแอบถามพี่ตู่ว่าอย่างเช่นคนไข้หรือลูกค้าที่เข้ามาเนี่ย
เออเป็นยังไงอืม อืม
ค่ะ
ทำไมมันถึงได้ฮิตนัก ไอ้สปากับนวดให้ถ้าพี่ตู่วิเคราะห์
เออ
ต้องคิดสิคะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นองค์รวมค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าเริ่มจากการอบอาบแช่ขัด
อืม
อืม
พอกเนี่ย
ค่ะ
มันคือการดูแลสุขภาพผิวทั้งนั้นเลย
คือทำแล้วดีขึ้น
ทำแล้วดี
โอ้
อา
ขึ้นค่ะเพราะว่าผิวเนี่ยนะคะคือส่วนประกอบใหญ่ในร่างกายที่เรียกว่าเป็นอวัยวะที่แผ่กว้างไพศาลที่สุดในร่างกายถ้าคลี่ออก
อืม
อืม
มาแล้ว
โอ้โฮ
และในผิวของเราเนี่ยมันมีรูขุมขนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อรูขุมขนของเราเนี่ยได้รับความสะอาดไม่ว่าจะด้วยการอบก็ตาม
อืม
อืม
อาบแช่ก็ตาม
อืม
ค่ะ
ขัดมันออกก็ตาม
อา
หรือว่าพอกมันและนวดมันเนี่ย สรรพคุณในการขจัดพิษของเสียออกไปและเราเติมเต็มด้วยสรรพคุณของความนุ่มนวลชุ่มชื้นสารอาหารกลับเข้าสู่ผิว
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้ามาในสปานอกจากได้เรื่องของความงามเนี่ย สุขภาพเป็นสิ่งที่ตาม
ก็ได้
สบาย
มา
เหมือนกันนะ
ด้วยนะ
ใช่ค่ะอย่างยิ่งยวดเลยค่ะเพราะว่าแค่ในเรื่องของการอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นจากการอบไอน้ำพอของเสียมันออกไปจากร่างกายแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีการขัดตัว
อืม ค่ะ
ขัดนี่เป็นแบบเหมือน
ขัดแบบเหมือนที่เราขัดกันปกติหรือเปล่าคะที่บ้านเราขัดมาร์กตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขัดตัวมีหลายอย่างนะคะแต่ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการขัดตัวกับขัดหน้าจะแตกต่างกันแ
อืม อืม อาค่ะ
อื
ต่ทุกอย่างจะเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะถ้า
ม อ๋อ
อืม
เกิดว่าเป็นในส่วนของการผิวหน้าเนี่ยในการขัดผิวหน้าของเราเนี่ย
ค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากธรรมชาติเราก็สามารถที่จะหาเองง่ายๆได้ค่ะอย่าง
ค่ะ
โอ้
เช่นพวก ส้ม
อา
นะคะ
ส้มเป็นลูกๆ
ส้ม
ส้มเป็นลูกๆเนี่ยค่ะกรดผลไม้
เนี่ยนะ
AHA ที่เราได้ยินนะคะมันจะมีอยู่ในส้มด้วยนะคะแล้วก็
อืมค่ะ
เป็นประเภทพวกโยเกิร์ตเราก็ทำได้
ก็ได้เหมือนกันนะ
อ๋อ
ใช่โยเกิร์ตมันมีกรดแลคติกใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ที่จะทำให้ผิวนุ่มนวลแล้วก็น้ำผึ้งก็
อืม
ค่ะ
เป็น antioxidant นะคะ
ก็ได้
ค่ะ
คือของที่ลงจากใบหน้าเนี่ยเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยค่ะถ้า แพงหน่อยอาจจะใช้สตรอเบอรี่ได้นะคะอะไร
อา
อ๋อ
ก็ได้ที่มีกรดที่มีเป็นความเปรี้ยวแต่ยกเว้นมะนาวกับสับปะรดนะคะไม่
ค่ะ
แรงไปนะ
ควร แรงไปแต่มะนาวกับสับปะรดเนี่ย
แรงไปเนาะ
มะกรูด
ตรงนั้นมะนาวสับปะ
<laughs>
<laughs>
รดผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเนี่ยเราทาในส่วนที่เป็นผิวกายที่เป็นข้อศอก
ข้อศอก
อ๋อได้เหมือนกัน
หรือว่าข้อเข่าของเรานะคะ
ขัดออก
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าในส่วนของใบหน้าเนี่ยก็คือว่าเราเป็นการ
อ่อนหน่อยเนาะ
อืม
ขัดด้วยความนุ่มนวลแล้วก็กรดผลไม้
ค่ะ
แล้วอย่างพวกใยบวบจะต้องใช้ไหม
ได้ไหมอะ
ยายบวบใช้ได้แต่ใช้กับลำตัวนะคะ
พี่ตู่ อ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
า
นึกว่า
เพราะอย่างในส่วนของตัวอย่างที่บอกเนี่ยนะคะว่าเราสามารถที่จะเอา อย่างถั่วเขียวเคยได้ยินไหมคะถั่วเขียวมาบดปั่นจนละเอียดนวลเหมือนผงเลยเนี่ยค่ะ
โอ้ ค่ะ
ปั่นมูลิเน็กธรรมดาเนี่ยแหละนะคะ
แล้วก็เอามาขัด
แล้วก็มาขัดใช่แต่ว่าในการขัดเนี่ยเราก็ใส่โยเกิร์ตเข้าไปด้วย
อ๋อ อ๋
อ๋อเป็นสูตร
ใส่น้ำผึ้งเข้าไปด้วยหรือเราอาจจะใส่
อ
น้ำส้มหรือน้ำมะนาวหรือสับปะรด
แล้วแต่ความ
นิด
นิดหน่อย
ชอบแล้วคราวนี้
หน่อย
ใช่ค่ะแล้วแต่ผิวถ้าเกิดว่าเราเป็นคนผิวมันแบบ
อืม
oily เราอาจจะใส่แบบว่าบีบ สับปะรดลงไปมากนิดนึงหรือว่ามะนาวขึ้นมานิดนึงเพื่อทำให้แบบผิวเราเนี่ยมีความสะอาดและเกลี้ยงเกลามากขึ้น
อืม ค่ะ อืมค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นคนผิวแห้งเนี่ย
อืม
อืม
เราก็ลดการใช้ความเปรี้ยวเหมือนทำกับข้าวเลยล่ะค่ะ
อ่
โอ้ตามนั้น่เลย
ใช ค่ะ
า
ค่ะ
ใช่เพราะว่าการขัดผิวเนี่ยมันจะทำให้ผิวชั้นนอกของร่างกายเราเนี่ยซึ่ง ผิวของเรามันมีเรียกว่าหนังแท้กับหนังกำพร้า
ค่ะ
ค่ะ
ผิวที่เราเห็นเนี่ยคือหนังกำพร้าแล้วค่ะเป็นผิวที่ประกอบไปด้วย เคราตินของเสียที่เป็นขี้ไคลยิ่งเราอายุมากขึ้นเกิน20ขึ้นไปเนี่ยนะคะ
อืม
มันจะยิ่ง
ของเสียเหล่านี้มัน
20 ขึ้นไป
หมักนะ
จะแพ็กกันนะคะมันจะแบบความ
ค่ะ
มันจะไม่
ยืด
จับตัว
หายไปง่าย
จับตัวแน่นเลย
มันจะใช่เวลามีเราทาครีมทาโลชั่นอะไรมันจะไม่ตรง
ๆมันจะไม่ไปไหนอะ
อุ๊ยตายแล้ว
ใช่ดังนั้นเนี่ยการอบมันก่อนหรือว่าการขัดมันออกไปเนี่ยจะทำให้สรรพคุณของ
ค่ะ
สมุนไพร
<laughs> มันลงไป
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยมันลงไปได้และซึมลึกถึงผิวแท้ของเรา
ได้
โอ
ค่ะเมื่อ้กี้
ใช่
ค่ะ
มี
มีอบ
อบมี
อบ
แล้วขัด
ขัด
ขัด
ใช่ไหมคะแล้วเราก็มีอาบ
อาบ
ถ้าเราไม่มีอ่างแช่เราก็อาบน้ำเนี่ย
อาบน้ำ
เออ
แหละค่ะ
ธรรมดานี่แหละ
เออ
ใช่ค่ะถ้าเราไม่ได้เข้าสปาเราไม่มีอ่างเราก็
ค่ะ
ค่ะ
อาบน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะแค่อาบน้ำธรรมดาเนี่ยมันก็จะทำให้
ค่ะ
ผิวหนังของเราเนี่ยมันสดชื่นของเสียมันหลุด
ค่ะ
อืม
ร่วงไปแต่ถ้าเรามีแบบอ่างด้วยนี่มันก็ยิ่งดีเพราะว่าเวลาที่เราแช่ในอ่างเนี่ยเราเติมน้ำมันหอมระเหย
ค่ะ ก็แช่เลย
essential oil หรือน้ำนมหรือว่าไวน์ก็ได้นะคะ
อืม โอ้โฮ
อืม
ใช่ค่ะเพราะอย่างในสมัยก่อนพระนางคลีโอพัตราเคยได้ยินไหมคะ
อืม
อืม
อาบแร่แช่น้ำนม
อ
อ่
นะคะ
าเพื่อให้ผิว
าค่ะ
แล้วก็ในสมัยของพระนางมารีอังตัวเน
สวย
อินเทอร์เน็ตค่ะ
ตนะคะท่านก็แช่ไวน์แดง
ค่ะ
อ่
ใช่เพราะว่าทุก
โอ้โฮ
า
อย่างเรียกว่ากรดผลไม้นะคะ AHA มันมีประโยชน์สำหรับร่างกายของเราในการทำให้พวก
ค่ะ ค่ะ
dead skin มันออกไป
อืม
อืม
อบ
ขัด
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 อาบหรือแช่
อาบ
อาบหรือแช่อ่ะแล้ว
ถ้าเราอาบหรือ
อาแช่ได้
แต่
แช่
เลย
อ่า
ค่ะหลังจากนั้นเราก็มาพอก
อา พอกอืมค่ะ
ใช่ค่ะก็เรียงลำดับไปว่าพอ ผิวของเราเนี่ย ของเสียหลุดร่วงไปแล้วจากภายใน
ออกไปแล้ว
ค่ะ
เหงื่อด้วยเหงื่อและ
อืม
ทีนี้เราก็ขัดผิวที่ตายออกไปแล้วด้วย
อืม
อาบน้ำทำความสะอาดแล้วด้วยทีนี้ก็คือถึงขั้นตอนที่จะต้องเอา
อืม บำรุงแล้วอืม
เอาของดี
บำรุง
บำรุงแล้ว
มอยเจอร์
เอาของดีเข้ามา
เข้าโปะแล้ว
ใช่
เออ
อืม
มอยเจอร์บำรุงเข้ามาก็คือเราก็พอกตัวทิ้งไว้
พอกไว้
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะการพอกก็คือเรา Product ที่พูดมาเนี่ยควรจะต้องเน้น Product ที่มีความเป็นธรรมชาติในตัว
ธรรมชาติ
อืม
เอง
ค่ะ
ถ้าเราไม่อยากเสียเงินเราก็พอกอาจจะใช้ Product ที่เป็นมะละกอก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เออ
มะละกอผสมกับ
ธรรมชาติเนาะ
กินไปพอกไป
เพราะมันมีความเป็นกรดสูงมะละกออาจจะผสมกับโยเกิร์ตได
โยเกิร์ตได้ไหมเออ้น้ำผึ้งอะไรอย่างงี้
อย่างเงี้ยค่ะหรือน้ำผึ้งใช่เพราะไม่
ค่ะ
อืม
ว่าจะเป็นโยเกิร์ตหรือน้ำผึ้งอย่างที่บอกว่าโยเกิร์ตมันมีกรดแลคติก
ค่ะ
อืมค่ะ
มันช่วยทำให้ผิวมีความนุ่มนวลมาก
นุ่มนวลนะ
อืม
ขึ้นส่วนน้ำผึ้งนั้นมันก็เป็น antioxidant
อืม
อืม
นะคะแล้วมะละกอก็มีความเป็นกรด AHA
ค่ะ
แล้วก็
ก็ได้เหมือนกัน
ไปพอกเลย
สับปะรดหรือว่าอะไรที่แบบไม่รสเปรี้ยวมากแล้วก็แบบถูตาม
ตรงที่มันเป็นจุดหยาบกร้าน
ข้อศอกเข่าอะไรอย่าง
ใช
อ่
่
งี้
ค่ะ
า
อืม
ใช่
พอกนางไว้
ใช่
ได้อะ
อ่า
เราคิดถึงสภาพแบบว่าผลไม้ความเป็นธรรมชาติกับตัวเราเนี่ยเราจะเห็นภาพมันเข้ามาซึ่ง
มันใช้ได้หมดเลยนะ
เออจริงนะ
ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากมายนะคะ
อืม
ยกเว้นว่าต้องมีความเพียร
เอ
อ๋อ
มีความเพียร
อ
จริงค่
เป็นที่ตั้ง
ต้องตั้งใจ
ะอืม
ใช่ค่ะเพราะว่า
กว่าจะทำครบหมดพอดีอะครบวัน
ใช่แต่ว่าถ้า เคยเห็นแบบนางแบบในแบบที่เราสวยเราคิดโอ้โหบางทีก็คิดทำไมก็ถึงแบบสวยอย่างนี้ผิวพรรณดี
เออเขาออร่า
เขาดูแล
อย่างนี้
มากดู
ตัวเอง
ใช่
ออร่ามาก
ไง
แต่ว่าเราอย่าไปอิจฉากันเลยเพราะกว่าเขาจะได้สิ่งนี้มาทุกคนต้องมีความ
อืม
อ่า
เพียร
ต้องทำบ่อยๆ
ค่ะ
ใช่ทุก
เนาะ
อ่าหลังจาก
คนต้องมีความ
อืมอะ
พอกแล้ว
เพียร
พออะไรต่อคะ
ค่ะพี่ตู่
ค่ะหลังจากพอกทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่แบบสุดยอดมากเลยเป็นการ build energy จากข้างในคือการนวด
อืม อาตัวนี้
เอานี่แหละ
ใช่ค่ะเพราะไม่ว่าเราจะขาดให้ผิว
เลยอา
dead skin ออกไปทำไงแต่ถ้าเราไม่มีการนวดกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะไม่มีการเชื่อมโยงมันไม่ได้ boost energy หรือเกิดพลังจากข้างในนะคะ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าเป็นการนวดเนี่ยมันเหมือนเป็นการกระตุ้น
กระตุ้นไหมอืม
ใช่ค่ะ
ทั้งระบบ
ระบบเลย
ต่อมน้ำเหลืองไหลเวียนโลหิต
ใช่ค่ะเพราะว่าในการสาธิตเนี่ยเดี๋ยวเราจะสาธิตพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะเพราะว่าจะมีการสาธิตในเรื่องของการเดรนต่อมน้ำเหลืองเพื่อเปิด
โอ้ได้หมดเลยเหรอคะอืม ค่ะ โอ
อ๋อ
ท่อ้น้ำเหลืองก่อนที่เราจะนวด
โอ้โฮ
ใช่ค่ะเพราะโดยปกติการนวดทั่วๆไปเนี่ยมันจะเป็นการนวดที่แบบว่า นวดด้วยน้ำมันเนี่ยมันจะช่วยทำให้สารอาหารมีการแลกเปลี่ยนเวลาที่เราบิดกล้ามเนื้อบิดเกลียวกล้ามเนื้อใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
คะออกซิเจนเลือดเนี่ยมันแลกเปลี่ยนสารอาหารมันมีการเรียกว่า
อืม
exchange energy สารอาหารกัน
โอ้คือมันไม่ใช่แค่ความสบาย
มัน
มันไม่ใช่
คลาย
ใช่
แค่ความสบาย
เครียดแล้วนะ
มันได้เพิ่มมากขึ้นอืม
จริงๆเราต้องบอกว่าความสบายนี่คือผลพลอยได
โอ้โ
้
โอ
ใช่แต่
้
ฮ
สุขภาพคือสิ่งที่ตามมา
ไม่
ค่ะ
ใช่
สวยด้วยสุขภาพดีด้วย
ดีด้วย
ใช่
สบายด้วย
ทุกอย่างเลย
ใช่เพราะว่า
ถูกไหม
ดีหมดเลยนะอืม
ในการนวดเนี่ยนะคะ เราเนี่ยไม่รู้หรอกว่าสารพิษหรือว่าของเสียเนี่ยมันอยู่ในส่วนไหนของร่างกายมันอาจจะอยู่ในมัดของกล้ามเนื้ออยู่ในเซลล์อยู่ในระบบประสาทช่องปอดช่องท้องหรือว่าระบบไตของเราแต่เวลาที่การนวดเนี่ยคือการลื่นไหลอะค่ะเรานวดไปทั่วทุกส่วนของมัดกล้ามเนื้อนะคะการที่เรานวดไปเนี่ยมันทำให้ของเสียที่ไม่ว่าจะอยู่ในระบบใดก็ตาม
อืม ค่ะ อืม เออ
อืม
ถูกกลับเข้าสู่หัวใจฟอกที่ปอดออกสู่ที่ไตกลายเป็นของเสียปัสสาวะแล้วก็กลายเป็นเหงื่อ
อืม โอ้โฮ
คือบางคนคิดแค่ว่า
ใช่
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช
มันแค่สบายตัวหรือ่เปล่าอะไร
แค่นวดอะไรเงี้ย
ใช่เคยไหม
อย่างงี้อืม
เออ
คะแค่เราไม่ได้ทำหน้าเนี่ยค่ะเคยลองนวดตัวธรรมดาแล้วพอนวดเสร็จหน้าเราส่องกระจกหน้าเราสว่างไหมคะเคยลองไหม
อ๋อ อย่า
ไม่เคย
ยัง
ปกติ
ค่ะ
ไม่เคยเหรอคะ
ปกติแค่แบบว่าอ๋อหายสบายแล้วค่ะ
แค่หนูอาบน้ำครบทั้งวันหนึ่งได้สองครั้งนี่ก็เก่งมากแล้วพี่ตู่
อุ๊ยตายแล้ว
อ๋องั้น
อ่า
เป็นสิ่งที่จะต้องดูแลตัวเองลองดูนะคะเรายังลองไม่เราลองไม่ทำหน้าดูนะคะยังไม่ช่วงนั้นแต่หมายความว่าเพียงแค่เราทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการหมุนเวียนเคลื่อนไหวขับไล่ระบบของเสียนั่นมัน
<laughs> อา
ผ่องเอง
กระจ่างจากข้างในใช
อันนี้ ค่ะอันนี้มีการแบบบางคนมีไม่ได้ผลหรือว่าได้ผลไหมคะขึ้นอยู่กับอะไรบ้างอะคะ
่ ได้ผลได้ผลทุกคนค่ะแค่ลงมือได้นวดเนี่ยคุณจะต้องได้ผล
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าคุณได้ therapist ที่ฝีมือดีเนี่ยคุณ
อ๋อ
อืม
สำคัญเลย
จะยิ่งรู้ถึงระบบว่าเวลาที่นวดไปเนี่ย มัดกล้ามเนื้อตรงไหนมันมีปัญหามันจะ
อืม
อืม
สัมผัส
ค่ะ
คนที่มีความรู้จริง
ได้
อืม
ใช่แต่ถึงแม้ว่าเราไม่มีความรู้นะคะแค่เพียงได้นวดเนี่ย
ค่ะ
effective
ๆทำได้
ยังไงก็คือ
โอ้โฮ
บ่อยไหมพี่
effective
เออบ่อยไหมเนี่ย
ตู่
การนวดร่างกายเนี่ยก็จะแนะนำนวดอาทิตย์ละ1ครั้งหรืออาทิตย์ละ 2
อาโอเ
อืม
ครั้งเพราะว่า
ค
ดีกว่า
ถ้านวดมากเกินไปเนี่ย ร่างกายเราต้องการ stage ในการพักที่
การพัก
ค่ะ
จะฟื้นฟูดูแลตัวเองถ้าขืนเรา
ค่ะ
อืม
นวด เป็นกลายเป็นคนขี้เกียจ
ตลอดเวลา
คือแบบว่ามัดกล้ามเนื้อมันจะป้อแป้ป้อแป้
อ๋อ
ค่ะ
ไปการของเสียมันก็จะไม่
อืม
เอาละค่ะ
เคลื่อนไหว
ค่ะ
พูดคุยกันมาสักระยะแล้วนะคะคุณผู้ชมในช่วงหน้าเราจะกลับมาแบบเห็นเน้น
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
เต็มตาเลย
ๆว่าทำจริงๆเป็นอย่างไรช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ